การไลฟ์สดธรรมะของพระมหาทั้งสององค์นี้เป็นการให้ข้อคิดต่างๆโดยใช้ความบันเทิงเป็นหลักในเวลาต่อมาก็มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการเทศดังกล่าวของสองพระมหานั้นไม่เหมาะสมกับสถานะหรือพฤติกรรมที่ควรจะเป็นของพระสงฆ์พระมหาไพรวัลย์ก็สรุปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของศาสนาคือเราจะทำยังไงให้ได้สอนเขาและให้เขาคิดด้วยตัวเขาเองแบบที่เราไม่ได้สอนคนจะชอบเพราะคนรุ่นใหม่ตอนนี้เนี่ยไม่สนใจศาสนาเลยกลายเป็นคนที่ไม่ยึดถือศาสนาอะไรเลยเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นผมคิดว่าหลักธรรมของการนิยมทำความดีไม่คิดชั่วเป็นหลักใหญ่ๆของศาสนาทุกศาสนาการที่มหาสมปองกับมหาไพรวัลย์จะนั่งหัวเราะเอิกอาเคอฮาสนุกสนานกับคนที่มาฟังไลฟ์สดได้ผมคิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติ เด็กที่จะประสบผลสำเร็จนั้นจะต้องมีความมุ่งมั่นมีความปรารถนาจะสานความฝันให้ได้สำเร็จได้เหมือนกับ lalisa มโนบาลกว่าเธอจะกลายเป็นลิซ่าในวันนี้เนี่ยสิ่งที่ลิซ่ามีคือมุมานะตั้งใจไม่ย่อท้อและมีการทุ่มเทเสียสละของครอบครัวในวัย สิบสี่ ปีเมื่อ สิบ ปีก่อนท่านผู้ชมเขาได้รับเลือกเป็นศิลปินฝึกหัดเป็นเด็กไทยคนแรกและคนเดียวที่ได้เดบิวต์ในค่ายยักษ์ใหญ่อย่างเช่น วาย จี Entertainment ได้รับคำชื่นชมเป็นที่ยอมรับทั่วโลกเอมม่าก็เป็นคนคนหนึ่งราดูคานูเนี่ยเธอเริ่มเล่นเทนนิสเมื่ออายุห้าขวบครอบครัวของเอมม่าส่งเสริมเธอเต็มที่อย่างไรก็ตามพรสวรรค์และความตั้งใจส่วนตัวยังต้องอาศัยแรงสนับสนุนจากครอบครัวคนรอบข้างเพราะหลายคนมีความสามารถแต่ขาดโอกาสผมกำลังจะพูดถึงเด็กอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพชรในตมน้องพลอยเพชรมีอาการเป็นเด็กสมาธิสั้นไม่ค่อยพูดอยู่ไม่ค่อยนิ่งเพื่อนเธอก็เลยแนะนำให้เธอไปออกกำลังกายโดยให้เล่นกีฬาเทนนิสน้องพลอยเพชรก็เลยเริ่มเล่นเทนนิสมาตั้งแต่อายุได้สี่ขวบเธอฝึกซ้อมไปเรื่อยๆแข่งไปเรื่อยๆจนเก่งขึ้นเก่งขึ้นจนน้องพลอยเพชรเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยมาสองปีซ้อนเป้าหมายของน้องพลอยเพชรคืออยากติดทีมชาติให้ได้น้องพลอยเพชรถ้าได้รับการสนับสนุนจริงๆก็อาจจะเป็นเอมม่าราดูคานูคนที่สองในอนาคตน้องพลอยเพชรคุณลำพันธ์ครับคุณมีสนธิ ลิ้มทองกุลยืนอยู่ข้างหลังคุณขอให้มุ่งมั่นทุ่มเททำในสิ่งที่ตัวเองรักสู้ให้สุดชีวิตไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว ซีรีส์ละครซีรีส์ที่ฮิตฮิตในเอเชียใน Netflix เป็นซีรีส์เกาหลีเกือบทั้งหมดช่วงหลังมีซีรีส์ไทยเข้ามาบ้างแต่พอพูดถึงการเขียนบทแนวทางการถ่ายทำ prop ต่างๆแล้ว สู้เกาหลีสู้ญี่ปุ่นไม่ได้สู้จีนไม่ได้เลยเกาหลีเนี่ยถึงแม้จะมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและความเก่าแก่ทางวัฒนธรรมเนี่ยสู้เมืองไทยไม่ได้แต่เกาหลีรู้จักที่จะใช้ประโยชน์ของการใช้แนวรุกทางวัฒนธรรมเข้ามาแดจังกึมมีฉากการทำอาหารเกาหลีที่สวยงามน่าตื่นตาตื่นใจในขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็ซื้อโรงถ่ายละครเรื่องนี้เพื่อใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมจีนก็เช่นกันท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าคำว่าเส้าหลินเนี่ยทำไมมันโด่งดังไปทั่วโลกเลยเพราะจีนเขารู้จักโปรโมทเขาต่อยอดไปถึงการท่องเที่ยวการโปรโมทวัดเส้าหลินและกังฟูเปรียบเทียบกับมวยไทยซึ่งเป็นกีฬาศิลปะป้องกันตัวได้รับความนิยมไปทั่วโลกเราน่าจะสร้างกระตุ้นสร้างภาพยนตร์กระตุ้นโดยซอฟต์พาวเวอร์แต่เราทำได้ไม่มากเท่าที่ควรที่ผมเห็นว่าสำคัญที่สุดคือการทำอย่างนี้ได้ผู้บริหารประเทศผู้ที่อยู่ในภาครัฐต้องมีจิตใจที่เปิดกว้างไม่ใช่ว่าจะทำอันโน้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้ถ้าคิดเช่นนี้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นที่นี่ได้ สามปอไม่ได้ทำอะไรเป็นการปกป้องสถาบันกษัตริย์เลยแม้แต่นิดเดียวในทางตรงกันข้ามพลเอกประยุทธ์กับโหนสถาบันกษัตริย์ยิ่งพวกม็อบสามนิ้วยิ่งโจมตีสถาบันกษัตริย์มากเท่าไหร่คนก็ยิ่งเข้ามาบอกพลเอกประยุทธ์ว่าให้อยู่ต่อเพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์รัฐบาลที่ดีประชาชนนิยมชมชอบการทำงานที่โปร่งใสการดำรงความยุติธรรมให้กับสังคมประชาชนทั้งประเทศหรือส่วนใหญ่บอกว่าเฮ้ยคุกมีเอาไว้ขังคนจนคนรวยยังไงก็รอดคนรวยได้ประกันตัวคนรวยได้รับการยกฟ้องคนรวยไม่โดนดำเนินคดีผมเชื่อว่าวันนี้ประชาชนในเมืองไทยส่วนใหญ่คิดเช่นนี้เหมือนกันว่าความยุติธรรมในสังคมไทยวันนี้มันไม่มีเท่าเทียมกันรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับประชาชนคนไทยเลยโปรดกรุณาเข้าใจตรงกันนะครับพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ช่วยสถาบันมั่นคงเลยแม้แต่นิดเดียว